บางทีเราเป็นผู้เก่าเราก็ เราเป็นผู้เก่าแล้วนะ ก็เลย ไม่ได้รับความรู้อะไรใหม่ๆเข้าไป นะ นั้นตัวภิกขุก็ให้ทำตนให้เป็นผู้ใหม่ นะ ก็ เคยมีภิกขุอยู่รูปหนึ่ง มาจากทางอีสานท่านก็เป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็ พรรษามากกว่าอาตมา10 กว่าพรรษาได้ ตอนนั้นเราก็ประมาณ 6-7 พรรษาแล้ว ท่านก็ มา เยี่ยมเราที่ วัด แต่ท่านเนี่ยอ่อนน้อมมากเลย พอถึงเวลาเช้าทำกิจท่านก็ ดูว่าเราจะหยิบไม้กวาดจากตรงไหนท่านก็ช่วยหยิบ เรากวาดตรงไหนท่านก็กวาดตาม เราเก็บไม้กวาดตรงไหนท่านก็เก็บตาม ตรงนี้ผมควรจะทำยังไงตรงนี้ผมจะทำอะไรอะไรเนี่ยท่านก็ซักถาม อ่อนน้อมมากนะ พรรษาท่านมากกว่า ท่านก็ไม่ได้ถือตัวถือพรรษานะ ก็ทำให้เห็นถึงคุณธรรมที่ดีของท่านนะ คิดดูเลยต้องหลายปีมาแล้ว20 กว่าปียังจำท่านได้เลย นะ ประทับใจไง ท่านอ่อนน้อมมากนะ ถึงว่าความอ่อนน้อมเนี่ยทำให้เราเกิดในตระกูลสูง ที่พระเจ้าทรงตรัสเรื่องของอานิสงส์5ประการของผู้ที่ อานิสงส์5ประการของภิกขุ ที่ มนุษย์จะได้เมื่อภิกขุเข้าสู่สกุล การลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะเป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูงเห็นไหม เรากราบไหว้คนอื่นเรากลับได้ตระกูลสูง เห็นไหม เราให้ที่นั่งท่าน กราบไหว้ท่านให้อาสนะนะ การลุกลับอ่อนน้อม กลายเป็นวิบากอันนั้นคือ เราจะได้ตระกูลสูง นะ ดูท้าวสักกะใช่ไหม พอยักษ์มานั่งที่ท้าวสักกะเทวดาทั้งหลายเนี่ยลุมด่ากัน ส่วนท้าวสักกะ คุกเข่าประนมมือไหว้โอ้โห แล้วยักษ์เป็นยังไงยักษ์ยิ่งหน้าตาอัปลักษณ์ลงอัปลักษณ์ลงพุงปุ้ยไปเรื่อยจนอันตรธานหายไป เห็นไหม ใช้ความดีเอาชนะความไม่ดี เดี๋ยวนี้คนเราไม่เอาความดีชนะความไม่ดีเอาความไม่ดีกระแทกใส่กัน นะ โลกมันก็ร้อนสังคมก็วุ่นวายใช่ไหม ไม่มีคนสอนว่า รู้จักเอาชนะความดีเอาชนะความไม่ดีด้วยความดีนะอย่างเงี้ย ต้องเป็นอย่างนั้น ก็ เมื่อวานก็เลยอบรม ภิกขุ อาคันตุกะมา สองรูปก็ เล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ท่านฟังนะท่านก็จะได้ บอกก็อยู่ไปศึกษาไป รูปหนึ่ง14 พรรษารูปหนึ่ง4 พรรษาก็ ท่านอยู่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปอยู่นั่นก็เก่งแล้วล่ะ ถือว่าเสียสละแล้วนะ แต่ให้มีสุตตะอีกหน่อย ก็มาเพื่อ มาขออยู่จำพรรษามาขอเรียนรู้ข้อวัดปฏิบัติ ก็ศึกษาพุทธวจนะช่วยเผยแผ่พุทธวจนะมา แต่อาจจะยังไม่ ถูกต้องดีนักอะไรก็มา เราก็บอกก็ให้สังเกตเอานะ ใครทำอะไรก็ทำ นะ ก็เลยยก ภิกขุรูปนั้นมานะ คือเราเป็น ผู้อาคันตุกะผู้ใหม่ที่เข้าไปในอาวาสใดเนี่ยต้องเป็นผู้สังเกตมากเลย ว่าเขาทำอะไรเขาหยิบเขาจับอะไร นะ บิณฑบาตกลับมาถอดถลกบาตรถลกเก็บ ถลกบาตรเก็บไว้ตรงไหน พับยังไง บาตรวางไว้ตรงไหนขาบาตรอยู่ตรงไหน นะ เขาจะไปล้างบาตรกันตรงไหน กะละมังน้ำเขาเตรียมไว้ตรงไหน เราจะได้ไปถูก ดังนั้นเราก็ต้องเป็นผู้สังเกตผู้เก่า ไม่ใช่ผู้เก่ามาสังเกตผู้ใหม่ ใช่ไหมมันเป็นธรรมดาเลย การเข้าไปอยู่ในองค์กรใดเนี่ยเราต้องรู้จักเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรเขา ว่าเขาอยู่กันยังไงหมู่คณะนี้ใช่ไหม ไม่ใช่จ้องแต่จะไปเปลี่ยนเขาท่าเดียวแหละ อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีเปลี่ยนนี้ดีกว่ามั้ง บางทีมันเปลี่ยนมาแล้วหลายรอบ เปลี่ยนจนเหนื่อยอะนะ <coughs> เวลาโยมพรรษาขึ้นมามากๆโยมก็จะมีพระมา อุปถาก นะ ก็ ถ้าพระอุปถากไม่ดูผู้เก่าก็ทำยังไง ก็จะอุปถากตามใจตัวเอง ถ้าไม่บอกไม่เตือน ก็ไม่รู้ บอกเตือนก็น้อยใจ นะ ถ้าไม่บอกเตือนโอเคทนไป รูปที่หนึ่งอุปถากแบบนี้ พระเถระต้องเปลี่ยนตามผู้นั้น ผู้นี้อยู่ไปเอาไปอีกผู้ใหม่มาอุปถากใหม่ นะ ก็มีความเห็นแบบของตัวเองมาอีก สรุปแล้วพระเถระก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามคนใหม่ที่มาเรื่อยๆใช่ไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยตาย ใช่ไหม ตกลงแล้วใครควรเปลี่ยนตามใคร ผู้ใหม่ควรเปลี่ยนตามผู้เก่าใช่ไหม อย่างเงี้ยนะ เพราะนั้นก็ต้องมีการศึกษา นะ ศึกษาว่าก็ทำยังไงเพราะเหตุผลอะไรจึงทำแบบนี้แบบนี้อย่างเนี้ยนะ มาใหม่ๆก็ ความคิดบรรเจิดทั้งนั้นน่ะอันนั้นดีอันนี้ต้องทำอย่างนี้เนี่ยเปลี่ยนอย่างนั้นปรับอย่างนี้ อาจารย์เห็นเหมือนคนยุคใหม่เดี๋ยวนี้ สมัยเราเด็กๆก็มีคนยุคใหม่มาแล้วล่ะ นะ คนที่เกิดยุคนั้นก็เป็นคนยุคใหม่ ก็ต้องการเปลี่ยนปรับปรุงบ้านเมืองบ้านเมืองไม่ค่อยดีนะคนแก่ล้าสมัยไปแล้วนั่นโน่นนี่ นะ วันนี้ไอ้คนยุคใหม่ตอนนี้ก็เป็นคนยุคเก่าแหละ ไอ้เด็กเกิดใหม่มันก็มามันบอกไอ้นายคนยุคเก่า <laughs> มันก็เป็นอย่างนั้นไล่รุ่นไปเรื่อยๆนะ สรุปแล้วบ้านเมืองมันก็เหนื่อยตายเลยนะ บ้านเมืองก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ มันก็ไม่ลงตัวสักทีเลย นะเพราะทุกคนจะคิดว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยเก่งฉลาดแล้วก็เป็นคนยุคใหม่ นะ ก็ไม่ศึกษา เหตุผลของคนยุคก่อนๆที่เขาทำมาเพราะเหตุผลอะไรเขาสั่งสมประสบการณ์มาแก้ไขมาอะไรมา ในอปริหานิยธรรม7ประการนะพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า อย่าบัญญัติเพิ่มอย่าเพิกถอน อะไรที่ วัชชีธรรม7ประการเนี่ยเจ้าวัชชีเนี่ยบัญญัติมาดีแล้วก็อย่าไปเปลี่ยนเขานะ อย่าไปเพิกถอนอย่าไปเพิ่มอะไร ดำรงคงไว้ตรงเนี้ย ทรงไว้ก่อน นะ แล้วก็เคารพในผู้ใหญ่เป็นผู้นำสงฆ์บิดาสงฆ์นะ ไม่งั้นเราจะให้เขามาเป็นผู้นำทำไมใช่ไหม ถ้าให้เขามาเป็นผู้นำ แล้วเสร็จแล้วพอเขาจะนำเราก็ไม่ตามอ้าวตกลงแล้ว <laughs> ตกลงให้เขาเป็นผู้นำทำไม นะ <coughs> มันก็ต้องมีคนนำมีคนตามอ่ะเนาะ ในหมู่สงฆ์ก็คล้ายๆกันน่ะนะ ถ้าในหมู่สงฆ์มันจะนำกันหมดก็เรียบร้อยแล้ว นะวุ่นวายไปหมดเลย ในหมู่สงฆ์ก็ต้องมีวินัย มีพระวินัย ขณะที่พระเจ้าพระวินัยท่านอากาลิโกมั่นคงขนาดนี้ก็ยังแบบว่า ยัง ตีความไม่เหมือนกันอะไรต่ออะไรจิปาถะเยอะแยะนะ ถ้าธรรมะที่ขัดแย้งกัน โดยศาสดาที่ไม่ใช่สัมมาสัมพุทธะเนี่ย ยิ่งเสร็จเลย ก็เกิดการถกเถียงกันมากมาย นะ ขนาดธรรมะที่เป็นอากาลิโกก็ยัง มีการขัดแย้งกันได้เพราะความไม่เข้าใจไม่แตกฉานในตัวของบุคคล ไม่ใช่ตัวของเนื้อธรรมเนื้อธรรมดี แต่ตัวบุคคลไม่สมบูรณ์ แล้วก็บอกถึงความเป็นผู้ที่ไม่ กระทบใครไม่ทำร้ายใคร ด้วยกายด้วยวาจา เหมือนพระสารีบุตรน่ะ ท่านเก่งไหมท่านเก่งท่านเป็นอัครสาวกเบื้องขวาใช่ไหม ความสามารถท่านก็สุดๆแล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยยกท่านให้เป็นรองจากท่านใช่ไหม แต่ท่านเนี่ยท่านบอก ท่านทำตนเป็นอะไร โคเขาขาด ใช่ไหม วัวเขาขาด วัวที่เขาตัดเขาแล้วมีพิษสงไหม ไม่มีแล้ว ทำตัวเป็นแบบคน นะ ไม่มีพิษสง ไม่ขวิดใครแล้วนะ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยพวกโคพลิพัทเนี่ยนะ มันจะมีแบบขวิดฝูงตัวเองขวิดฝูงผู้อื่นนะขวิดทั้งฝูงตนเองทั้งฝูงผู้อื่นนะ นี่ โค นะ <coughs> มันขวิดเขาไปหมดแหละนะ ส่วนพระสารีบุตรพอโดนโจทย์ว่าเนี่ยพระสารีบุตรกระทบข้าพระองค์ พระสารีบุตรก็ ขนาดออกไปวิเวกแล้วนะผู้เจ้ายังเรียกกลับมาเลย <laughs> เพิ่งขอทูลลาไปแป๊บเดียวเองนะ มีภิกขุมาโจทย์พระสารีบุตรก็กลับมา ก็ว่าพระสารีบุตรก็บอกข้าพระองค์เนี่ยตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ นะ เรื่องการกระทบเนี่ยไม่มี นะบุคคลซึ่งถ้าตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเนี่ยก็ย่อมไม่กระทบใครแน่นอน นะ เพราะนั้นพระสารีบุตรก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ข้าพระองค์แน่ แต่สังเกตพระสารีบุตรก็ไม่ว่าใคร ไม่ว่าคนโจทย์ด้วย นะไม่ว่าคนนั้นคนนี้แต่ก็บอกว่าข้าพระองค์ไม่มีสิ่งนี้ไม่มีในตน เพราะเหตุผลก็คือตนตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ อย่างเงี้ย <coughs> ละเอียดนะ พระสารีบุตรก็ละเอียด ก็เป็นตัวอย่างที่ดี ก็สอนภิกขุท่านน่ะ ที่ท่านมาใหม่ เพราะว่าปกติจะไม่ค่อยรับภิกขุอคันตุกะละ เพราะว่า มันจะสอนยากอ่ะ เพราะว่าไม่ได้บวชไม่ได้ฝึกกันมาตั้งแต่เป็นผ้าขาวเป็นสามเณรอยู่ๆเป็นภิกขุมาเนี่ยโยมสอนยากมาก นะจะสอนยากจะดื้อจะ รั้นจะมีความเห็นตัวเองอ่ะ เพราะถูกสอนมาแบบหนึ่งแล้ว นะความเห็นก็จะเยอะ เราก็จะเหนื่อย นะขนาดคนที่ยอมรับคำสอนโดยความเคารพหนักแน่นยังเหนื่อยเลยยังยากเลย ใช่ไหม ดังนั้นพระเจ้าจึงบอกเนี่ยต้องอดทนยอมรับฟังคำสั่งสอนโดยความเคารพหนักแน่น นะ <coughs> นั้นเราก็ พยายามเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ สิ่งต่างๆ แล้วก็บางทีภิกขุอาคันตุกะก็ชอบสอน ชอบสอน ตัวเองก็ไม่ได้ทราบ กิจข้อวัด โดยปกติ แต่ก็ขยันสอนคนอื่นอีก แล้วบางทีภิกขุหรือสามเณรเพิ่งเข้ามาบวชใหม่ยังไม่รู้เรื่องอะไร เห็นเขาเป็นภิกขุก็เกรงใจ ก็ รับคำสอนไปทีนี้คำสอนก็ไม่ตรงกันอีก อย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องเตือนภิกขุอาคันตุกะว่าท่านไม่มีหน้าที่สอนอะไร หน้าที่สอนเป็นของภิกขุ ที่มีหน้าที่ ที่ทางคณะสงฆ์เนี่ยมอบหมายหรือแต่งตั้ง นะ นั้นถ้าไม่มีหน้าที่เนี่ยเราก็จะไม่บอกสอนก็เฉยๆถ้าเห็นอะไร ไม่ถูกต้อง ผิดไม่ดีไม่งามก็มาแจ้งคณะสงฆ์ มาแจ้งภิกขุผู้เถระให้ท่านพิจารณาอย่าไปตัดสินเอง พอตัดสินเองเขาไม่ได้ศรัทธาคุณนี่เดี๋ยวก็ทะเลาะกันนะเดี๋ยวก็กระทบกัน ใช่ไหม เนี่ยจะมีปัญหาอย่างเงี้ยภิกขุก็จะ กระทบกระทั่งกันภิกขุ ใหม่ภิกขุเก่า แต่ถ้ามีความอดทนตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็สอนให้เขาทำแบบพระอานนท์พระอนุรุทธะที่อยู่กันสามรูปนะ เก็บจิตของข้าพระองค์ไว้ประพฤติตามอำนาจจิตของท่านผู้มีอายุเหล่าอื่น เรามีความเห็นแต่เราก็เก็บความเห็นเราไว้ ทำตามความเห็นคนอื่น คนอื่นก็เก็บความเห็นของตัวเองไว้ทำตามความเห็นคนอื่น ใช่ไหม จริงไหม มันจะทะเลาะกันได้ไหม ก็ทะเลาะกันไม่ได้ ใช่ไหมไม่ใช่เราเก็บคนเดียวเขาไม่เก็บนะ เขาก็เก็บด้วยเราก็เก็บด้วยก็ไม่กระทบกัน ใช่ไหม แต่ถ้าเราก็ยึดเขาก็ยึดทีเนี้ยกระทบกันละถ้าเก็บสักคนก็ยังพอว่านะ ทีนี้จะเอาความเห็นใครต่างคนต่างเก็บหมดเลย ก็เอาความเห็นที่มีเหตุมีผลที่ประกอบด้วยประโยชน์ ก็มันก็จะถึงการพิจารณาร่วมกันใช่ไหม การพิจารณาร่วมกันแล้วไม่ยึดถือความเห็นตัวเองมันก็จะไม่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งไงใช่ไหม ก็จะมาดูว่าความเห็นของใครมีคุณประโยชน์มากผลเสียน้อย ผลเสียน้อยที่สุดคุณประโยชน์ให้มากที่สุดก็เอาความเห็นนั้นใช่ไหม ใช้ คะแนนเสียงก็ได้ นะ ที่ผมเรียกว่าเยภุยสีกา ใช้เสียงข้างมากเป็นประมาณ แต่ก่อนจะใช้สิ่งนั้นเนี่ยให้ใช้สัมมุขาวินัยก่อน ถึงการพร้อมหน้ากันประชุมทุกฝ่าย นะ พอประชุมพร้อมหน้ากันทั้งหมดแล้วก็ ถ้าตกลงกันได้ก็จบไปถ้าตกลงกันไม่ได้ให้ใช้เยภุยสีกา เอาเสียงข้างมาก
ใช้ประโยชน์เป็นหลัก แต่ไม่ใช่ความอยากของตนเอง
ใช้ประโยชน์ที่จะได้รับ ใช้เหตุใช้ผลตรงนั้น นะแต่ไม่ใช่ว่า ตัวเองได้ประโยชน์หรือใครได้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะ คือตัวเองได้ประโยชน์ก็ได้ทุกคนได้ประโยชน์ก็ได้คือเอาประโยชน์อะนะ ว่า หรือหลักการอย่างนี้พระเจ้าบอกว่าสารีบุตรการกระทำใดเนี่ยทำแล้วเนี่ย กุศลเจริญอกุศลเสื่อม นี่เอากุศลเจริญ และถ้าการกระทำใดเนี่ยที่ทำแล้วอกุศลเจริญกุศลเสื่อมเนี่ยให้หยุด แต่ถ้ากุศลเจริญเนี่ยให้ทำไป หลักกว้างๆมี แล้วก็ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะ ไม่เบียดเบียนตนนี่มาก่อน ต่อไปต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น ต่อไปเป็นประโยชน์ตนต่อไปเป็นประโยชน์ผู้อื่น นี่หลักสี่อย่าง ทำไปแล้วเบียดเบียนตนไหมเบียดเบียนผู้อื่นไหม เป็นประโยชน์ตนไหมเป็นประโยชน์ผู้อื่นไหม แค่นั้น